อ่าบ่แซนว่าไก่ตายบ่มันเป็นหยัง
หมากัดเด้
หมากัดโอ้อ่าหมากัดตายซ้ำเนาะอืมๆๆตายไปแล้วพี่น้องไก่บ่สิงอันนี้ออกซะบ่สิงอันนี้เนาะอันนี้ดำๆนะเพราะว่ามันคือมันมืดไปหนึ่งอะนะ
บ่อยาก
เปิดไฟก่อนดูบ่สิเออเฮ็ดเพียกอยู่เทิงเลยนี่เนาะอ่าๆๆคักแล้วคักแล้วเออเอาไว้เอาหวดเหียดก็ไว้ทางนอกอันเฮือนครัวก็ได้บ่สิงเอ้ยเอาพี่น้องเนาะก็มาตั้งแต่เนาะอ่าพอดีว่าไปหาทั้งไอ้เวียงเนาะพี่น้องเนาะทั้งไอ้เวียงน้องเดือนพี่น้องเนาะแวะไปเยี่ยมไปยามเนาะถามไถ่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งอันอ่าเรือนครัวแล้วก็ห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็ก่ออ่าก่อเติมเนาะเรือนครัวเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซาดี Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ้อกันคือเก่าเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาหาทางบ่าวสิงห์พี่น้องเนาะตอนค่อยค่ำลงแลงเนาะอ่าบรรยากาศยามแลงเนาะพอดีว่าทางหลังก็โอ้อ่ามืดมาอีกแล้วพี่น้องเนาะอ่ากำลังสิตกพี่น้องเอ้ยอ่าโตพี่น้องเนาะมาอ่ารอบนี้เนาะเห็นทั้งอ่าได้ยินบ่เซนเนาะออกมาสัมภาษณ์กี้นี่พี่น้องเนาะได้ยินว่าอ่าไก่บ่สิงเนาะตายแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ้าวว่าซั่นเนาะว่าตะกี้ว่าสิพากันอ่าเฮ็ดคอกไก่อยู่บัดนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ได้เนาะพอดีว่าคอกไก่ไก่ก็บ่มีแล้วจักสิเฮ็ดอ่าไปอ่าให้หยังอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้าจั่งใดก็สิเข้าไปหาอ่าสัมภาษณ์หรือว่าถามไถ่ทางบ่สิงก่อนพี่น้องเนาะว่าอ่ามันเป็นจั่งใดตายเนาะพี่น้องเนาะแล้วอ่าก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่าเป็นกำลังแรงใจและก็อ่ากดบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะแล้วก็ support อ่าเบิ่งคลิปให้บ่าวสาลีโดยมาตลอดเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะอ่าทางบ่าวสาลีก็บ่มีหยังอ่าก็บ่แทนคุณเนาะมีแต่คำขอบขอบใจเนาะอ่าบ่หลายก็เยอะยาวเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางบ่าวสิงก่อนพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเนาะมืดมาแล้วพี่น้องเนาะโอ้ปาโตมื้อนี้หาก็เห็นอ่าตะเว็นหรือว่าแดดแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่าสิว่าตกอ่ารอบค่ำคือเก่าบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะซะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางบ่าวสิงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าโตอ่าๆๆโอ้กกกล้วยกกตอกเนาะ ใหญ่ติดแล้วมะม่วงเราพี่น้องเอ้ยโห ตอนนี้ก็บรรยากาศค่อยค่ำลงแลงเนาะ เออมื้อนี้ก็มาตอนนี้ก็ อ่ามาแต่หาเอ้ยเวียงก็ยังบ่ทันได้ค่ำปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีว่า อ่าทางว่าแสนว่ามันทันได้มืดว่าซั่นเนาะ แวะมาถามไทยเนาะทางบ่สิ่งก่อนว่าซั่นเนาะ ตอนนี้ก็เวลาเวลาก็ อ่าหกโมงยี่สิบเก้านาทีพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีออกไปก็พอดีเจ็ดโมงพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมปกกล้วยก็ยังเราก็ติด อ่าไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็หน่อหมอกหน่อไม้เนาะ อ่าหรือว่าเป็นอ่า อ่าเฮือนเนาะ เฮือนสวนเลยก็ว่าได้พี่น้องเนาะอ่ามีถือว่าบรรยากาศทำดีถือว่าไล่เด้อพี่น้องเนาะอ่า ทางทางหลังก็มีทุ่งนาเนาะทางข้างก็มีป่าอ้อยพี่น้อง <laughs> ทางหน้าก็มีอ่าป่าเนาะโอ้ถือว่า บ้านอ่าจัดสรรหรือว่าบ้านป่าพี่น้องเนาะ อ่า อืมอืม ป่าโตเดี๋ยวจังน้อยเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางบ่สิพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอืมอืม อืม แสดงว่าอยู่นี่ฝนก็ตกแฮงคือกันนะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้เนาะ อ่า โต โอ้โห บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอ่าค่อยค่ำลงแลงเลยพี่น้องเนาะถ่ายบรรยากาศ อ่าที่ค่ำๆลงแลงเนาะให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นรับชมนำกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายอ่าบรรยากาศค่ำๆมืดๆให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ารับชมตั้งแต่โดนๆเนาะตั้งแต่เฮือนบ่สิอ่ากำลังเฮ็ดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศ อ่า รอบค่ำพี่น้องเอ้ยผู้ ปา โตย้านแต่ฝนตกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ก็ ทางอ่า พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็เจออ่า เนาะเพราะว่ามี อ่า ระเบิดเนาะพี่น้องเนาะสู้รบกันเป็นจั่งใดเด้เนาะเพิ่น อ่ายุติหรือบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเนาะถือว่าทางลาวเราก็คือได้ยินข่าวว่ามีอ่า การสู้รบกันคือกันพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่รบกับรบบัดนี้พี่น้องเนาะคือทางบ่าวสดีก็ อยากให้ฮักแพงกันพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน อ่าคือคือว่าสิแก้ปัญหาด้วยการขาแกงกันนี่มัน มันบ่จบบ่สิ้นพี่น้องเนาะอยากให้ อ่าฮักแพงกันนี่แหละพี่น้องเนาะ แต่จั่งใดมันก็สู้รบกันแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเราก็ บ่กล้าว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ก็ความคิดของบ่าวสดีคืออยากให้ อ่ายุติแล้วก็ปรองดองกันฮักแพงกันคือเก่าเนาะ อ่าบ่อยากให้มักหมางกันพี่น้องเนาะว่าเป็น อ่าคือให้ฮักแพงกันคือครอบครัวเนาะไทยลาวและทางเขมรพี่น้องเนาะฮักแพงกันคือเก่าเนาะ อ่าโตพี่น้องเอ้ย แต่ทางนี้ก็มี มื้อนี้ก็แวะเวียนมาหาทางอ่าบ่าวสิงห์พี่น้องเอ้ยเนาะ มีว่าอ่าทางบ่าวสิงห์ว่า มีบ่าวเสียงว่าไก่เราตายว่าซั่นเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปถามเลาเนาะ อ่า แต่ก่อนว่าสิพากันเฮ็ดอ่านี่พี่น้องเนาะอ่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะมอบ อ่าไม้เนาะหรือว่าสิให้ทางบ่เซนและกับบ่สดีเนาะมาเฮ็ดคอกไก่ให้อยู่หลังห้องน้ำว่าสิพากันเฮ็ดอยู่หลังห้องน้ำพี่น้องเนาะ พอดีว่าไก่เราเสียแล้วเราตายแล้วก็เลยสิ อ่าว่ากันใหม่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด้อ พู้นแหละทางนั้นก็ อ่าเดี๋ยวทั้งรอลุ้นนำกันว่าทางบ่แสนเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดหรือว่าสิเฮ็ดหรือว่าบ่เฮ็ดจั่งใดก็รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้สร้างต่อหรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เราจะบ่ได้อันอ่าเราขังไว้ตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอได้ปล่อยไก่บัด อ่าตายซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่า พี่น้องเอ้ยแล้วนี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำอ่า บ่สิ่งพี่น้องเนาะเราได้ใช้งานน่ะบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ฝนก็สิตกเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะฝนก็สิตกแล้วบาดที่นี่ เฮ้อโธ่ ค่ำมืดติดตาเลยเนาะ
ติดตามนี่ได้บ่
เฮ้อ
อยู่ที่นี่เลย
เอ้า บ่ได้จูดในเรือนครัวบ่ว่าสิ
บ่ออกมาเว้นนี่เด้
ฮะ
ออกมา ดังไฟหลวงมีเด้
เอ่อ
เราจะออกมาดังไฟไล่ยุงนอนมื้อแลง
ไรยุง อื
อืมคนกุ้มๆแหล้วเนาะว่าสิงเนาะ
ม คนกุ้มๆ อ่าแต่อยู่คือกินกินอยู่หั่นอยู่บ่คือเก่าบ่ เฮ็ดกินอยู่หั่นบ่
เฮ็ดกินอยู่ในเรือนครัว
อ่า บัดนี้สิจูไผอูดอูดยุง
แล้วเอาคำหมด
ค่ำๆอืม
เฮ็ดกินอยู่หั่นน่ะจับมากินอยู่นี่
อืม
ที่ก็ออกมาดังไฟอุ่นยุงตอนแลง
ตอนแลง
อืม
อืมๆ
โยมออกมากับป้านี่เลยเจ้าก็เนาะ
อืม
โอ้ยว่าสิงนี่เอาเอา
เอาเสียเนาะ บันชวนเด้อบันชวนเด้
บันสวนพี่น้องเอ้ยฮะสบายดีฉันเหรอเว้าบ้านอื่นเมืองไกลอู้ย
อ เออ เอาสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
เออมานำกันสี่คนมื้อนี้พี่น้องเนาะ
อืมสี่คนพี่น้องเนาะ
เอออ้ายมาสี่คนพี่น้องมื้อนี้ อ่า
แต่เราได้เมียก็กุ้มแล้วบ่สิงกุ้มลูกกุ้มเมียแล้วน้ำเต็มอุเต็มแอง
หืม อืมน้ำฝนได้นี่นะแม่นบ่
อ๋อ แม่นใช่บ่บ่สิง เจ้าจูกหรือฝนตกนี่
ป่าฝนตกเลย
โอ้
โอ้ย
อ๋อบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
ก็เดี๋ยวน้ำโจกฉันดอกคันน้ำโจกนี่บ้าเอาลูกเอาเมียก็ได้เด้นี่
อื ม อืมๆมื้อแลงก็มื้อแลงก็น้ำลงมาอีกนี่มันมืดมาแล้วนี่
นะผู้ลูกผู้มันปานนี้ บ่
อ่า
ตกดูตกดันใช่เนาะ
อ่า ปา
อ๋อ
โตพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปไป
ปาทิโต ให้กินข้าวกินน้ำนะบ่
ว่าสิดังไฟลวกไข่คำๆหมด
หึ
ไว้ดังไฟลวกไข่
ลวกไข่ เอาเลย กินลวกไข่บัดนี้คือกินแต่ไข่แท้
บำรุงไข่เด้
บำรุงไข่ <laughs> ห่วยคือว่าบำรุงไข่ โอ้ ไปใช้มาคือว่าบำรุงไข่ โอ้ยวันพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเป็นได้คือได้ยินข่าวว่าอ่าบ่แซนว่าไก่ตายบ่มันเป็นหยัง
หมากัดเด้
หมากัดโอ้ อ่าหมากัดตายซ้ำเนาะอืมๆๆ ตายไปแล้วพี่น้องไก่บ่สิงอันนี้ออกซะบ่สิงอันนี้เนาะอันนี้ดำๆนะเพราะว่ามันคือมันมืดไปหนึ่งอะนะ
บ่ย้านคนมันพระเข้ามาเนี่ย
ฮะ
ย้านคนพระเข้ามา
บ่ มันมันมืดโพดนะมันเป็นไปหนึ่งเป็นได้ได้ใช้อยู่บ่ห้องน้ำห้องใน ได้ลองเลย
ก็ ยามฝนบ่ละ
ฮะ
ยามฝนตก
ยามฝนตก เอ้าเพิ่นเฮ็ดให้ใช้ก็ได้ใช้อยู่แล้ววะ อาบ่ว่าฝนตกฝนรินน่ะยังบ่อันยังบ่ได้ใช้งานอยู่
ฝนตกก็แล้ว
เออฝนตกแรงบ่เมื่อคืนนี่
ก็ แห้งเติบ
หึ
แห้งเติบ
แรงเติบอ่า บ่ได้ไปก้านกบก้านเขียดบ่คืนนี้
ก็บ่ได้ไป
ฮะ
บ่ได้ไป
คือสิปวดแท้บ่ฝนตกคืนนี้ บ่ได้ไปบ่เอ้านอนหลับคักปานหยัง
บ่ได้ไป โอ้หลับคัก
โอ้หลับคักเลย อ่าเป็นได้บ่ได้ไปหาเห็ดหาหอนบ่มื้อนี้ ไปอยู่บ่
ก็ไปอยู่ตอนเช้า
อืมได้อยู่บ่
ได้เครื่องคุ
เฮ็ดหยังน่ะบ่สิ
เฮ็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบโอ้มีดอกจุ่มบ่
มีดอกจูมกับดอกบาน
โอ้เอาไปขายบ่บัดนี้
เอาไปเขาเจ้าในบ้าน
เอาไปให้เขาเจ้าอีก โอ้ คือบ่แบ่งขายแหน่
ก็บ่ได้แบ่ง
เพื่อได้มีเงินค้ำกำแก้วมาซื้ออยู่ซื้อกินบัดนี้เนาะ อ่าคือว่าช่วงนี้ก็มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไปเด้อว่าสิ่งเด้อหาอยู่หาเฮ็ดหาฮอนก็เฮ็ดไปหาไปเด้อพอได้เงินได้คำกำแก้วซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ อ่าแล้วก็มีเวียกมีงานก็ไปเฮ็ดรับเจ้ารับจ้างไปก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นเด้อ
เด้
อ่าหาดุหาอะไรบ่สิ่งเอ้ยบัดนี้เนาะจากทางทางทีมงานก็โดนๆสิได้มาเยี่ยมมายามเทื่อนึงเนาะบ่ได้เข้ามาเรื่อยช่วงนี้ พอดีว่าสิไปเวียกไปงานทางอื่นแหน่เนาะ คือว่าเฮือนชานด้านแป้นทางเจ้าก็เริ่มอ่า ถือว่าเสร็จสิ้นจบเบิดเนาะมีครบเบิดแหละเนาะ
แม่น
มีแต่ทางเจ้าก็อ่า หาอยู่หากินแล้วบัดนี้เนาะ อ่าดูมีแต่อ่าดุมันเนาะ หาอยู่หากินบัดนี้พี่น้องเอ้ยอืมอืม เฮ้ยเลขเจ้าก็บ่ถูกซ้ำบ่สิงเอ้ยเนาะ อ่า ก้อยก็ เลขออกเก้าอันน่ะจะจูดเก้าเก้าสี่มันออกอ่าเลขออกสองแปด โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยหลายเพราะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ลุ้นนำเจ้าได้บ่สิงอ่าแล้วว่าได้ยินจากเจ้าว่าอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น อ่าวันนั้นน่ะเด้อมื้ออื่นเด้อ อ่ามื้ออื่นเอาคักๆเด้อ เออ <laughs> เออเออเออ กินข้าวกินน้ำยังแต่ละมื้อจ้ะ
ก็ลวกหมี่
ยกมี
ซื้อหมี่มาลวกเลย
เออเสือกมีมาลวก มื้อแลงนี่นอนใช่บ่แลงนี่ บ่
นอน เตียงนี่ล่ะ
นอนเตียงร่มนี่ เทิงนี่บ่นอนบ่เทิง บ่นอนเทิงบ่
ก็นอนอยู่
นอนนี่กางมุ้งอยู่บ่นอนนี่ ฮะ ยุงยุงคือหลายแท้บ่
ก็ ดังไฟอยู่ผู้หนัง
หลังไผอูดเอา
แม่น
เออเออๆๆหลังไผอูดเอาแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้กินข้าวกับขัวไข่
แม่น
อืมอือๆอือๆๆอาๆพี่น้องเอ้ย เป็นได้เครื่องของเจ้าเก็บไว้ได้บ่
อ่า
ถึงเฮือนเอาไว้เรือนครัวได้บ่ เอาไปเบิดเลย อ่าเดี๋ยว
ทยอยเอาไปแล้ว
ขออนุญาตขึ้นเบิ่งเด้อ อ่าขึ้นได้อยู่แล้วว่ะ
ได้อยู่
อ่าเด้อขึ้นเบิ่งก่อน เจ้าคือมักนอนเทิงบ่สิงบ่ เปิดไฟก่อนดูบ่สิง เออเฮ็ดเพียกอยู่เทิงเลยนี่เนาะ อ่าๆๆคักแล้วคักแล้ว เออ เอาไว้เอาหวดเหียดก็ไว้ทางนอกอันเฮือนครัวก็ได้บ่สิงเอ้ย พวกหวดพวกหยังหั้นนะ อ่าบ่นอนเราจะเก็บเมี้ยนพี่น้องเอ้ย เออเพียกเพียกก็มีแต่หานั่นเด้อบ่สิงเอ้ย หาเฮ็ดหม้องอื่นเพียกน่ะตากไว้พู้นแถวกกงอกกกน้ำพู้นเด้ มันสิโอเคกว่าเนาะ บ่แลงนี่ฝนตกนี่ไปก้านนี่บ่กันเครียดบ่บ่แลงคันฝนตกบ่แลงนี่
ก็บ่มีโคมนี่
บ่มีโคม เฮ้ยคือเห็นโคมจะไต่หาไก่อยู่ตอนน่ะ
บ่อันนั้นโคมเขาเจ้าเด้
โอ
เอาไปคืนเขาแล้ว
้ ไปคืนกับเจ้าแล้ว
อืม
อ่าอ่าๆๆ โคมกับเจ้าบ่มีโคมดอกพี่น้องเอ้ย อืม เนาะ บัดนี้ก็บ่มีไก่แล้วบัดนี้เนาะ หาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยแหมหาพอดีแหล้ว ไก่เพิ่นก็ถือว่าเบิดเคราะห์เบิดกรรมเพิ่นเนาะ <laughs> อ่าเอาๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามถามไถ่ทางบ่สิง เนาะเมื่อวานนี้ก็เข้ามาแล้วเนาะทางบ่สิงเพิ่นก็มาจ่ายค่าส่งค่าสร้างแล้วก็มา อัปเดตห้องน้ำห้องในแล้วก็เรือนครัวพี่น้องเอ้ยเนาะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อืมอืมๆยังว่างก็พุ่นเด้อบ่สิงเด้ออ่าเทพุงเทพื้น กันปลอกกันเปื้อนพุ่นแหละทางลุ่มพุ่นแหละอ่าหน้าบริเวณพุ่นแหละ เพิ่นเทกันเปื้อนเนาะหน้าห้องห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำก็บ่เข้าติโอ้บ่สิงนี่ บ่อยากเข้าห้องน้ำใหม่บ่บ่สิงนี่ รอหม้องได้ว่าแต่เปิดมานี่
อ่าฝนตกพู้นแหละ
ฝนตก
อืม
เอออาบน้ำอาบในใช่แต่แต่ละมื้อนี่
ก็ มันร้อนแรงก็น้ำหนองเด้
น้ำนองอีกอืม อาบแล้วบ่มื้อนี้
ก็ค่ำๆจักหน่อยพู้นแหละ
เอออาบใช้บ่แดงนี่
ว่าสิไปตัวน้ำหนอง
โตน้ำนองอีกเด้ น้ำก๊กนี่บ่ได้ใช้เลยบ่น้ำก๊กนี่
ก็ใช้อยู่
เออใช้น่ะเด้น้ำก๊กน่ะ หยุ่มล้างถ้วยล้างบ่วงแต่งอยู่ครัวกินกันหยุ่มมาอาบน้ำมาเข้าห้องน้ำห้องในนำเนาะอืม อืมๆๆ ฮ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิพากันกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะมาถามไทยอัปเดตเนาะว่าสิ่งมาแนะนำเนาะ เป็นอ่าในเฮือนซานนั่นเป็นก็เก็บกวาดเนาะ ทำความสะอาดเด้อบ่สิ่งเด้อบัดนี้เนาะแนวมันสะอาดสะอ้านก็จัดแจงเอาเด้อ อ่าปัดกวาดได้บัดนี้ อ่าคือใช้คือเห็นจะใส่เสื้อเก่าแท้บ่
บ่เสือหากระซักนี่ตัวนี้
ฮะ แม่นบ่คือใส่วานนี่ก็ใส่ตัวเก่าอีกเด้ <laughs> เออมักแฮงนะเสื้อตัวนี้เนาะ เออเออๆๆเสื้อมักแฮงมักแฮงพี่น้องเอ้ยเอากลับก่อนเด้อบ่สิงเด้อ
โอเค
อ่าๆสู้ๆสู้ๆมีหยังก็มีเวียกมีงานทางใดก็ไปหาเฮ็ดหาทำเอาเนาะ อ่าขยุขยันดูมันเอาเด้เนาะบัดนี้ อ่าถ้าบ่ขยันดูมันนี่ผู้เสกผู้สาวบ่มักเด้ เออ ได้ไปซื้อน้ำก้อนอยู่บ่ช่วงนี้ก็ได้
ว่า บ่ค่อยกินน่ะนะ
ฮะ
ก็บ่ค่อยกินก่อน
บ่ค่อยกินน้ำก้อนอ๋อ เออๆๆบ่ค่อยกินน้ำก้อนช่วงนี้ติมันหนาวอยู่แล้วเนาะ อ่า <laughs> ยามนอนกลางค่ำคืนก็บ่มีธูปอันธูปไล่ยุงบ่อยู่นี่
ก็บ่มีเลย
บ่มีบ่เอ่ออย่าว่ามีธูปไล่ยุง อ่าเห็นบ่ยุงกลับมาแล้ว อ้าวมีจุพื้นจุไผแล้วก็ไล่อูดไล่ยุงนำหั้นแหละว่ามันมันมืดแฮงนั่นนี่ เอาไปกลับก่อนบัดนั้นค่อยก็ได้เนาะไปสิไปหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อ ห้องน้ำก็ยังบ่ได้เข้าลองมึงดอกพี่น้องเอ้ย เออๆๆ โอ้ยอุ้ย สมมุติลม ฮ่าเถอะ ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเรายังบ่หามา เป็นอยู่เขากินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่า หรือว่าเราย่านมันเก่าบ่หรือว่าอย่างไรพี่น้องเอ้ย เออๆๆผ้านี่ก็เราก็บ่ออกนะพี่น้องเนาะเราว่าอยากขังอัน อ่าปูนเนาะแล้วก็ถ่านพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิ่งของอยู่ที่อยู่ในกระโหลงกระล่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมี มีไม้มีตอกมีโอ้ย ห้ามมีหยังพี่น้องเนาะ บอกเราเราก็บ่เฮ็ดพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปซะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มืดอ่าติดตาลงเนาะ อ่าบรรยากาศก็ฝนสิตกสิลิ้นนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ อ่าก่อนอื่นเนาะก็ขอขอบคุณทาง อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะใจดีเบิดทุกๆท่านเนาะที่เข้ามา อ่าช่วยเหลือทั้งบ่าวสิงและก็ให้จนจบจนสิ้นเบิดชูอันชูแนวเนาะถือว่า อ่าพลิกชีวิตใหม่ให้บ่าวสิงเลยก็ว่าได้เนาะขอบขอบคุณหลายๆเนาะ อ่าทางเฮาก็บ่มีหยังอ่า อ่าให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะมีแต่คำอวยพรอวยชัยเนาะขอให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกๆท่านเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ดังปรารถนาเนาะเบียดมือมาให้ได้แก้วมือนี้สู้โทษจะมาให้มารให้ก็จะมาเบียดเด้อเนาะอ่าคิดจังใดก็บ่ให้ใกล้มาสู่เนาะ อ่าที่ว่าเงินไหลนองทองไหลเข้าเนาะไหลยามออกยามมื้อเช้าให้ไหลเข้ายามมื้อแลงเนาะ อ่าแต่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ดังปรารถนาเด้อเนาะหรือว่าสิธุรกิจการงานใดๆเนาะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะตลอดปีและตลอดไปเนาะ อ่าหรือว่าอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนเด้อสาธุเนาะทางเฮาก็ บ่มีหยังนี่มีแต่คำขอบคุณเนาะไม้แส่นี่เฮ็ดหยังว่าสิงไม้แส่นี่ นี่ไข่แดงบ่ เฮ็ดเฮาตักผ้าจะเฮ็ดอยู่ไส นี่บ่เฮ็ดเพียกมื้อนี้บ่ ขุดนี่เด้นี่ขุดใส่ลักนี่ก็ได้นี่มัดใส่ลักตัวนี้แล้วก็ขุดขุดลักขึ้นแล้วก็ อ่าเฮ็ดเพียกตักผ้าเออผู้ใดมันเดชผู้ใดจังได้เฮ็ดเนาะ เออๆๆพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ว่าหลายให้ยศให้ยาวเนาะสิได้อำลาไปก่อนแล้วเนาะ สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจทั้งบัสดี เพื่อทุกทุกท่านเนาะถ้าว่าท่านใดนะอยากสมทบอ่า ช่วยเหลือเนาะทางบัสดีก็ อ่ายินดีเนาะเป็นสะพานบุญให้ไว้ในเชื่อใจ ทางบัสดีก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ห่านแจ้งแล้วบาดนี้ อ่าตัวไปจ้าพี่น้องเนาะวันกันนี้คำน้องแรกบาดนี้พี่น้องเอ้ย สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ